สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลตั๊กกี้แฟนเพจค่ะมาค่ะ คลิปนี้ก็มาดูผ้าไหมอิตาลีมาเก็บผ้าไหมอิตาลีค่ะ เยอะมากเลยตอนนี้ รื้อให้ลูกค้าแล้วก็จะมาทำการเก็บนะคะ จะค่าสีค่าลายชิ้น 1 เมตรขึ้นไปนะคะ หรือใครสนใจโทรมาที่ 0860745565 ได้นะคะ หรือหน้าเพจหน้าเพจส่วนมากไหมคะ จะไปลงที่หน้าเพจจะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าลูกค้าหน้าเพจเยอะค่ะ ตอบแชทช้าหน่อยนะคะสำหรับท่านใดที่ทักมาแล้วก็ตอบ เอ๊ะทำไมแม่ค้าไม่ทักไม่ตอบไม่อะไร ก็คือเห็นนะคะบางทีเห็นอยู่แต่แม่ค้าพับผ้าจัดผ้าแพ็คผ้า แพ็คผ้ามีคนแพ็คคนแพ็คใส่ถุงอะมี แต่ว่าต้องเวลาเราตอบแชทเราตอบเองค่ะ แล้วก็จัดเองบางทีลูกค้าเขาจะเอาตัวนี้ แต่เราไปจัดตัวนี้เราก็ต้องดึงออกนะคะ เอาที่พอใจของลูกค้านะคะ นั่นแหละจ้ะอาชีพแม่ค้า จะบอกว่าได้ตรงปกตรงปกอันที่บ่ตรงปกคือบ่รับของนะคะจ้ะ ขอให้สั่งแล้วก็ดูสินค้าก่อนส่งส่งขั้นต่ำ3 กิโลนะคะ นี่ค่ะตอนนี้เป็นไหมอิตาลีนะคะ จะคะลายให้จะมีแบบหลากหลายจะมีลายแบบนี้ ทุกคน แต่ละรอบลายจะไม่ซ้ำนะคะสำหรับท่านใดสนใจโทรมาที่ 0860745565 ได้เด้อนี่ค่ะลายนี้จะหมดแล้วออกดิเพราะว่าแม่ค้าค้าไปนะ ไม่สามารถเลือกได้แต่ให้ดูก่อนส่งได้นะคะ ก็เลือกได้แม่ค้าก็ไม่ได้ใจดำอยู่ก็ให้ดูผ้าก่อนทำรายการอยู่ แล้วก็มีผ้าตัวนี้โอ้โหมีไหล หนูเบาเสียงหนูลงได้ไหมลูกเนาะ เอาเสียงไอ้นี่ลงหน่อยมันไม่อัดคลิปโอ๊ย ผ้าสีก็มีนะคะสำหรับท่านใดที่ดูเป็นผ้าสีก็มีนะ ผ้าสีที่ร้านก็มีนะคะ มีเป็นกลุ่มมัดย้อมก็มีนะคะนี่ มัดย้อมผ้ายืดก็มีนะ แต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยได้ลงเข้ามาถามหาได้นะคะ คลิปอยู่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไหมอิตาลีลายดอกชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะนี่ชั่งกิโลเหมือนกันเลย ทำสามารถเราอย่าไปทำชุดได้นะคะอีหยังไง ลูกค้าสั่งเหรอหรือตัด
ไม่ อ๋อนั่นแหละ
ตัดแล้ว อันนี้เป็นผ้าชิ้นขนาด1 หลาครึ่งขึ้นไปนะคะ หน้าผ้าอยู่ที่60อันนี้จะเป็นดอกไม้ทำเป็นชุดได้นะคะ สวยแต่ละรอบเนี่ย จะคะสวยๆให้ลูกค้าเลย อันนี้ก็เป็นปึก อันนี้ก็เป็นขนาด เมตรขนาดหลา จัดผ้าแล้วจะมาเคลียร์ผ้านะคะ เพราะ ไม่มีที่ เนี่ยผ้าแคนวาสก็มีนะคะ แคนวาสก็มีเด้อนี่ใครหาแคนวาสเอาไปทำกระเป๋านี่คือผ้าชิ้นใหญ่นะลูกค้านี่ไม่ได้ชิ้นเล็กนะคือแต่ละรอบนี้ก็ต้องกางให้ดูเลยแหละค่ะชิ้นใหญ่สามารถทำเป็นกระเป๋าสะพาย ได้ชิ้น1 เมตรขึ้นไปนะคะ ชิ้นใหญ่สวย อันนี้เป็นไหมอิตาลีนะตอนนี้จะมีเป็นลายดอกแล้วก็ลายแบบเนี้ย ลายทั่วไป นี่ค่ะอันนี้ดอกไม้นะคะ อันนี้สามารถทำเสื้อได้นะคะ ทำเป็นเสื้อทำเป็นกางเกงได้ตามถนัดเลย จะค้าให้ลูกค้าลายช้างก็มีหลากหลายลาย สำหรับคลิปนี้ให้ดู ลายดอกไม้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าผ้ามันเยอะเก็บงานไปด้วยทำคลิปให้ทุกคนไปด้วยนะคะเผื่อทุกคนอยากเห็นอยากได้ เอาไปทำใส่เองเอาไปทำขายอย่างเงี้ย1 กิโลได้ประมาณ 6-7 หลานะคะหน้าผ้าอยู่ที่60คุ้มค่ะลูกค้า1 กิโล เพราะว่าเราขายชั่งกิโลมันจะคุ้มกว่าที่ขายเป็นเมตรเป็นหลาเนาะ แต่ลายมันจะคะนะคะ ก็คือผ้าชั่งกิโลมันจะลายออกมาเป็นรวมๆแต่มันเป็นลายแบบว่าที่เขาฮิตๆกันอยู่นะไม่ใช่แบบลาย ขี้หมูขี้หมากาไก่นะคะคือลายแบบว่าฮิตอยู่นะ คือโรงงานนี้เขาจะออกอาทิตย์ละครั้ง เนี่ยเดี๋ยวจะเตรียมไปเอา ลายดอกกับผ้าลายช้างอีกแล้วค่ะ ก็จะเตรียมไปเอาอีกแล้วนี่ อันนี้ดอกนี่ก็ชิ้นใหญ่ประมาณ2 เมตร 3 เมตรนะคะจะไม่เกินนี้นะหัวผ้า บางอันก็มา5 เมตร 6 เมตรมันก็พับไม่ไหวบางคนเขาไม่ได้ใช้เยอะเราก็ต้อง ตัดซอยให้บางส่วนบางตัวค่ะ ตัดซอยให้บางส่วนบางตัว ใหญ่เกินลูกค้าเขาก็จะไปทำชุดเดียวชุดเดียวมันจะได้ไม่ซ้ำคำขายมันก็จะไม่ซ้ำค่ะชุดเดียวชุดเดียว นี่ดอกฟ้า อันนี้ประมาณ2 เมตรกว่า 2 เมตรกว่านะคะตัวนี้2 เมตรกว่า ไม่เกิน3 เมตรค่ะถ้าทำชุดทำเสื้อถ้าเมตรกว่าๆก็ได้ ต้องระบุด้วยว่าลูกค้าเอาไปทำแนวไหนใช้ขนาดผ้าเท่าไหร่ จะเอาเล็กเลยหรือใหญ่เลยเอาแบบเมตรครึ่งหรือเอา3 เมตรมีต้องขอให้แจ้งด้วยค่ะ บางทีแม่ค้าก็จัดเล็กไปก็ว่าไม่ได้จัดใหญ่ไปก็ว่า ตัดแล้วมันซ้ำไม่ชอบมันใหญ่เกิน ก็ไม่มีความพอดีเลยแม่ค้านี่ ถึงถามว่าลูกค้าเอาไปทำแนวไหนใช้ขนาดผ้าเท่าไหร่ค่ะ อยากได้ลายซ้ำไหมผ้าแบมเบิร์ดแม่ค้าก็มีนะ ที่ร้านมีแบมเบิร์ดก็มีนะคะแบมเบิร์ดออกไปเรื่อยๆนะ อันนี้ดอกฟ้า อันนี้มีชิ้นเดียวแล้วค่ะ ดอกฟ้าตัวนี้โรงงานนี้เอามาเมื่อวานเอา เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานดิ2 อาทิตย์ก่อน เอามา โรงงานนี้หมดแล้ว โรงงานกับไอ้การ์ตูนอะ โรงงานนี้หมดแล้วไม่มีของแล้ว ก็คือของมันกับของออกมาไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นรอบๆรอบๆโรงงานนี้เขาจะมีการ์ตูนปน ดอกไม้ปนการ์ตูนปน แล้วแต่อารมณ์ของโรงงานเขาจะปล่อยให้ นี่ อันนี้สามารถทำชุดได้นะคะ ทำเป็นชุดทะเลหรือทำเป็นเสื้อคอกระเช้าทำเป็นกางเกงได้ ทำเป็นชุดนอนได้นะคะ ทำเป็นชุดนอน ชิ้นสามหลาสามหลาเลย ฝนตกเหรอ ฝนก็ฟ้าครึ้มๆเนาะ นึกว่าฝนจะตก ชิ้นใหญ่ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลายอย่างนี้สวยๆ ช่างกิโล กิโลละเท่าไหร่ กิโลละ170นะคะ กิโลละ170นะ บางทีลูกค้ามาเม้นสนใจเข้าห้องแชทเลยนะคะ แฟนเพจเลย แฟนเพจตั๊กกี้ผ้ายืดหรือโทรที่ 0860745565 ได้เลยนะ ประมาณนี้ค่ะ 2 เมตร 3 เมตรตัดชุดได้ นี่ ก็มีแต่ลายสวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ นี่ อันนี้สีน้ำครีม สีครีมดอกไม้แดงก็รุ่นใหญ่ ดอกไม้ใหญ่ก็มีรุ่นกลางก็มี อันนี้ก็ถือว่าดอกกลางนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่ายังมี สลับตาให้อยู่เนาะ เอา แต่ใหญ่มากก็พับยากอีก ไม่พอดีเลย ลม ประมาณนี้ อันนี้ประมาณ 3-4 หลาได้ อันนี้ไม่แบ่งนะคะ ยกชิ้นไปเลย เพราะว่าถ้าแบ่งนะมันก็ตัด มันก็จะเล็ก มันก็จะไม่สมราคาเงินลูกค้าเนาะ เอาที่สมราคาเงินนะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะจับคะไป นี่ก็จะคะไปให้ลูกค้า ก็จะคะสีคะลาย แล้วก็มีลายแบบนี้ เอ๊ะ ลายแบบนี้ทำชุดได้เนาะ นี่ ลายแบบนี้ทำชุดได้นะคะ เดี๋ยวกางให้ดู อันนี้เขาพับมาแล้วแหละ ตอนนี้เขาพับมาแล้วแหละ อุ้ยลายใบไม้สวยมาก เนี่ย อันนี้เขาพับมาแล้วมากางออกให้ลูกค้าดู อันนี้2 เมตรนะ 2 เมตรทำเป็นชุดนอนได้นะคะ คะไปให้สวยๆ พับเสร็จแล้วก็จะคะไปให้ แล้วก็ดอกใหญ่ตัวนี้ประมาณ 3-4 เมตรได้ คือดอกจะไม่ซ้ำนะลูกค้า ดอกจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่โอกาสโรงงานเขาปล่อยมาเนาะ บางคนชอบก็รีบทักเลยนะคะ บางทีมันไม่มีเนาะ บางทีมันไม่มี โอ้ อันนี้ทำชุดได้นะ ทำเป็นชุดได้นะคะ นี่สวยมาก ฝนตกเหรอ เนี่ยมันพึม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  ลมพัด อัดคลิปสักหน่อยแล้วก็จะออกไปข้างนอกแล้วปุ๊บนี่ แล้วก็มีดอก อันนี้ก็ดอกเดียวกัน แล้วก็มีสีนี้ ก็กางให้ดูค่ะเผื่อลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามา นี่จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็สวย นี่จะเป็นลายแบบลายศิลป์ สำหรับแม่ค้าจะชอบโทนเสื้อผ้าชอบโทนแบบอย่างนี้ โทนเข้มค่ะ เข้มก็ชอบเข้มๆไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ชอบฉูดฉาด <laughs> แต่ทุกคนชอบไม่เหมือนกัน เรียบๆค่ะ เรียบๆดูอะไรนะ เรียบหรูดูแพง เออ เรียบหรูดูแพง เมื่อเช้าเอามาสี่มัดห้ามัดหมดแล้ว วันนี้มีแต่ไหมอิตาลีเลยที่ออกค่ะ ไหมอิตาลีจะออกดีมาก เพราะว่าแม่ค้าทำไหมทำคลิปไหมอิตาลี ไหมอิตาลีก็ออกดีค่ะ ถ้าทำผ้ายืดอย่างเงี้ยก็จะออกผ้ายืดเนาะ แต่ส่วนมากนี่ทุกวันนี้ก็ลงแต่ไหมอิตาลีเลย อันนี้ก็ชิ้นใหญ่ และแยกใหญ่ไปสามารถทำชุดได้ชิ้นใหญ่แบบนี้เลย ชั่งกิโล 170 นะคะ บอกทุกช็อตเลยนะคะ 170 เนี่ย อันนี้ทำเสื้อเฉยๆไปเสื้อไปกางเกงเฉยๆ ประมาณเมตร 2 เมตร แล้วก็ถ้าเป็นชุดเลยก็ 3 เมตรนะคะ ก็จะแยกไปให้ ใช้ชิ้นไม่ใหญ่ก็แจ้งได้นะคะ จะซ้ำ นี่สีส้มเขาเรียกสีอะไรนะ สีน้ำชา นี่เขียว เขียวก็สวยนะคะ เขียวสวย แม่ค้ายังชอบเลย นี่ เขียวสวย เขียวทะเล ทำชุดได้นะ 3 เมตรได้ค่ะตัวนี้ นี่สีแดง สีแดงก็สวยนะคะ คลิปยาวไปเดี๋ยวตัดออก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เราลงยาวไป ก็มีแต่คนชอบผ้าแหละที่มานั่งดู <laughs> คนไม่ชอบเขาไม่มานั่งดูหรอก นี่อันนี้สวย อันนี้สวยมาก นี่มันเหมือนลายกาแฟอะ ลายที่แบบที่ขายในร้านกาแฟอะ นี่ ลายใบไม้ สวยมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลงตัวใหม่ให้ดู อันนี้เก็บงานไปด้วย เก็บงานไปด้วย แล้วก็อัดคลิปไปด้วย จะได้ไม่เสียเวลา เอาเวลาให้มันคุ้มค่าเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า เคลียร์งานไปด้วยค่ะ